สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่านิทานกริมแบบฉบับจริง ดิบ หลอน และไม่มีปรุงแต่ง เรื่องนี้ชื่อว่า The Robber Bridegroom หรือเจ้าบ่าวโจร เตรียมใจไว้เลยนะคะ เพราะมันหนักกว่าเวอร์ชันนิทานเด็กแน่นอน กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าของโรงสีร่ำรวยคนหนึ่ง เขามีลูกสาวคนเดียว สวย เรียบร้อย และเป็นที่รักของพ่อมาก วันหนึ่ง มีชายแต่งตัวดี ดูมีฐานะ แววผู้ดีมาเต็ม มาขอแต่งงานกับลูกสาว พ่อดีใจมาก คิดว่า
นี่แหละคู่หมั้นดีๆที่จะดูแลลูกข้าไปตลอดชีวิต
แต่ลูกสาวกลับรู้สึกแปลก ทุกครั้งที่มองหน้าเขา เธอรู้สึกเย็นยะเยือก เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ แต่ในยุคนั้น ลูกสาวไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เพราะว่าอย่างไรก็ต้องทำตาม เธอเลยต้องจำใจมั่นกับเขา ไม่นานหลังจากนั้น คู่มั่นก็มาเชิญเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ
คุณควรมาบ้านผมในป่าสักครั้งนะที่รัก เรากำลังจะแต่งงานกัน คุณควรรู้จักบ้านว่าที่สามี
คำว่าปาทำให้เธอขนลุกทันที เธอถามกลับว่า แล้วบ้านคุณอยู่ตรงไหนคะ เขายิ้มบางๆก่อนตอบว่า
ง่ายมาก เดินตามเส้นทางที่มีเถ้าโรยไว้ ก็จะมาถึงบ้านผม
ยิ่งฟัง ยิ่งดูน่ากลัว แต่เธอไม่กล้าปฏิเสธ ในวันนัด เธอตื่นแต่เช้าตรู่ ขณะเดินเข้าป่า ต้นไม้เริ่มทึบ แสงอาทิตย์ส่องแทบไม่ถึงพื้น ยิ่งเดินก็ยิ่งเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แม้เห็นเถ้าโรยตามทาง แต่เธอไม่ไว้ใจ เลยหยิบเมล็ดถั่วออกจากกระเป๋า โปรยไว้ทุก 2-3 ก้าว เพื่อสร้างเส้นทางให้ตัวเองกลับมาได้ หากมีอะไรผิดพลาด หลังจากเดินไกลจนขาแทบหมดแรง เธอเจอต้นไม้เก่าๆ ตั้งโดดเดี่ยวกลางป่าลึก หน้าต่างแตก ประตูพัง ไร้แม้แต่ควันไฟหรือเสียงคน เธอผลักประตูเข้าไป เสียงบานพับดังเอียด ภายในมืดเงียบและเย็นจัด ทันใดนั้น เธอเห็นนกในกรงหันมามอง มันร้องออกมาเหมือนเสียงคน
กลับไปเจ้าสาว นี่คือบ้านของฆาตกร
เธอแทบจะไม่หายใจ แต่ก็ยังฝืนเดินต่อ เพราะไม่อยากให้ใครว่าเธอเสียมารยาท ทุกห้องในบ้านร้างหมด โต๊ะหัก เก้าอี้แตก มีแต่ฝุ่นและใยแมงมุม เสียงของเธอที่ถาม มีใครอยู่ไหมคะ เสียงสะท้อนกลับมาอย่างวังเวง เธอเดินไปเรื่อยๆ จนเจอบันไดไม้เก่าๆ ที่นำลงสู่ห้องใต้ดิน เธอสั่น แต่ก็ลงไปทีละขั้น ข้างล่างมีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ ผอมแห้ง ผมหงอก หน้าตาซีด เหมือนคนอยู่กับความกลัวมานาน พอนางเห็นหญิงสาวก็ร้องเบาๆ
เด็กน้อย เธอมาทำอะไรที่นี่
หญิงสาวตอบว่า เธอมาตามคำเชิญของคู่หมั้น หญิงชราหน้าเปลี่ยนทันที จับแขนเธอแน่น
หนีไปเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ใช่บ้าน ที่นี่คือรังโจร คู่หมั้นของเธอ เขาเป็นหัวหน้าโจร พวกมันจับผู้หญิงมาฆ่าแล้วกินเป็นอาหาร
หญิงสาวช็อกจนแทบยืนไม่อยู่ เธอกำลังจะวิ่ง แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้า เสียงหัวเราะ เสียงผู้ชายหลายคนใกล้เข้ามา หญิงชราผลักหญิงสาวไปหลบที่ถังเบียร์ใหญ่
อย่าหายใจเสียงดัง อย่าขยับ ถ้าพวกมันเจอเธอ เธอตายแน่
พวกโจรลงมาเต็มห้องใต้ดิน ดื่มหัวเราะ พูดคุยเหมือนงานเลี้ยง กลางวงนั้น พวกมันลากหญิงสาวอีกคนเข้ามา
อย่าฆ่าฉัน ฉันมีพ่อแม่ ฉันยอมทำทุกอย่าง
แต่พวกโจรกลับหัวเราะ ก่อนบังคับให้เธอดื่มไวน์3แก้ว แก้วน้ำเงิน แก้วแดง และแก้วเหลือง หลังแก้วสุดท้าย เธอล้มลง และไม่ลุกขึ้นอีกเลย พวกมันเริ่มลงมือชำแหละร่างของเธอ หนึ่งในโจรเห็นแหวนทองบนศพ พยายามดึง แต่นิ้วบวมจนแหวนไม่หลุด มันบ่นอย่างหงุดหงิดก่อนพูด
难过啥？牛门戏。
ขวานถูกเหวี่ยงลงครั้งเดียว นิ้วพร้อมแหวนกระเด็นลอยไปในอากาศ แล้วตกลงตรงตักของหญิงสาวที่กำลังซ่อนอยู่ เธอสะดุ้งสุดแรง แต่ต้องกัดริมฝีปากไม่ให้ร้อง เธอคว้าก้อนเนื้อนั้นซ่อนใส่กระเป๋าทันที โจรคนนั้นมองหานิ้วเหมือนคนบ้า พวกมันเดินวนไปมาค้นทุกมุม หนึ่งคนเดินมาหยุดห่างจากถังแค่ไม่กี่ก้าว หญิงสาวตัวแข็งเหมือนหิน ไม่กล้าหายใจ จนโจรอีกคนบ่นว่าเหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยหาใหม่ วันนี้มาดื่มกันก่อน พวกมันเลยเมาหลับกันไปทีละคน หญิงชรา รอจนเสียงกลนดังสนั่น แล้วเดินมาหาหญิงสาว
ขึ้นมาเร็ว ตอนนี้แหละ
ทั้งสองค่อยๆเดินผ่านร่างพวกโจรที่นอนเมาบนพื้น กลิ่นเหม็นจนแทบอาเจียน แต่เธอต้องกลั้นไว้ ขึ้นบันไดช้าๆ เปิดประตู หญิงชรากระซิบ
หนีไป และอย่าหันกลับมา
แล้วคุณไม่ไปด้วยเหรอ
พวกมันจะตามหาฉันเจอ แต่เธอมีโอกาสรอด วิ่งไป
หญิงสาวร้องขอบคุณทั้งน้ำตา ก่อนวิ่งเข้าป่าเต็มแรง ข้างนอกมืดสนิท แต่โชคดีที่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอวิ่งตามเมล็ดถั่วที่เธอโปรยไว้ บางเม็ดงอกต้นเล็กๆ ทำให้มองเห็นได้ในความมืด เธอจึงวิ่งจนเท้าเจ็บ กิ่งไม้ตีหน้า แต่เธอไม่หยุด วิ่งจนเห็นแสงไฟจากหมู่บ้าน พอถึงบ้าน เธอเปิดประตูพรวดเข้าไป พ่อรีบเข้ามากอด
ลูกหายไปไหนมาพ่อเป็นห่วงแทบขาดใจ
หญิงสาวร้องไห้จนตัวสั่น แต่ยังไม่พร้อมเล่าความจริง จึงบอกแค่ พ่อคะ พรุ่งนี้หนูจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง คืนวันนั้นเธอฝันร้ายทั้งคืน มาถึงวันแต่งงาน ทั้งบ้านถูกตกแต่งด้วยผ้าขาว ดอกไม้ และคนมากมาย ทุกคนมองว่ามันเป็นงานที่มงคลที่สุดแห่งปี แขกมากันแน่นบ้าน เสียงหัวเราะ เสียงดนตรีดังทั่วทั้งงาน แต่เจ้าสาวไม่ยิ้มเลยสักนิด เธอเงียบ สีหน้าซีด เหมือนไม่มีเลือดอยู่บนหน้า เจ้าบ่าวเองก็มาในชุดหรูหรา ยิ้มหวาน ดูเป็นสุภาพบุรุษที่สุดในหมู่แขก เขาเข้ามาจับมือเธอเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า
ที่รัก วันนี้เราจะเป็นของกันและกันแล้วนะ
แต่เจ้าสาวยืนเฉยเหมือนน้ำแข็ง ไม่แม้แต่จะตอบกลับ ตามธรรมเนียมโบราณก่อนเริ่มพิธี แขกจะต้องให้เจ้าบ่าว เจ้าสาว นั่งที่โต๊ะกลาง แล้วให้แขกแต่ละคนเล่าเรื่องราวอะไรก็ได้ เรื่องน่ากลัว เรื่องตลก เรื่องประสบการณ์ในชีวิต เพื่อให้คู่บ่าวสาวมีความสุข แขกแต่ละคนเล่าเรื่องสนุกไปเรื่อยๆ จนถึงคิวของเจ้าสาว ทุกคนเงียบรอฟัง แม้แต่เจ้าบ่าวก็หันมามองด้วยความสนใจ เจ้าสาวถอนหายใจเบาๆ และพูดว่า วันนี้ฉันอยากเล่านิทานเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่จับผู้หญิงเข้าไปในป่าลึก ในบ้านหลังหนึ่ง พอพูดคำว่าบ้านในป่า เจ้าบ่าวก็มีอาการทันที แต่เขากลับยิ้มไว้ เจ้าสาวเล่าต่อ ผู้ชายพวกนั้นทำทีเป็นคนดี พูดจาสุภาพ สวมเสื้อผ้าสวยงาม แต่ความจริงแล้ว พวกเขาเป็นโจร ฆ่าคน และกินเนื้อมนุษย์ แขกทั้งหลายเริ่มส่ายหน้า คิดว่าเธอแค่เล่านิทานสยองขวัญธรรมดา แต่เจ้าบ่าวหน้าซีดลงทีละน้อย วันหนึ่ง พวกโจรลากผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในบ้าน ฆ่าเธอ หั่นเธอเป็นชิ้นๆ อย่างที่ทุกคนจินตนาการไม่ถึง ทุกคนในงานเงียบสนิท ไม่มีใครขำ ไม่มีใครยิ้ม เจ้าบ่าวเริ่มเหงื่อแตก เขาขยับตัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย แต่รู้ไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นทิ้งหลักฐานไว้ให้ฉันหนึ่งอย่าง ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของคนเป็นร้อย เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากระโปรงงานแต่ง แล้ววางอะไรบางอย่างลงบนโต๊ะในงาน นิ้วของผู้หญิงคนนั้น นิ้วที่ยังสวมแหวนทอง แหวนที่เหมือนกับของที่เจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาวในวันนี้ เสียงแขกหลายร้อยคนร้องด้วยความตกใจ โต๊ะสั่น บางคนลุกหนี บางคนปิดปากตัวเองเพราะจะอาเจียน เจ้าบ่าวลุกขึ้นทันที หน้าแดงเหมือนจะระเบิด เขาตะโกนว่า
โกหกจะพูดโกหก
แต่ไม่มีใครฟัง เพราะคนทั้งงานเห็นกับตาว่า แหวนบนนิ้วมันเหมือนกับแหวนคู่หมั้นของเจ้าสาวแทบทุกประการ และตอนนั้นเอง พ่อของเจ้าสาวซึ่งเป็นเจ้าภาพงานแต่ง ก็ยืนขึ้นแล้วตะโกนว่า
จับมัน